แล้วได้ยินทั้งซอยอ่ะพี่ได้ยินทั้งซอยอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ทำไมไม่รู้จักหลับจากนอนคะ
อุ้ย อยากมีของขวัญเป็นซันตาคลอสเหรอครับ
ถ้าฟังมันจะได้ฉันตา
ครับปลาโป่งไหมปลาโป่งเปล่า ปลาโป่งเปล่า
ปลาโป่งเปล่า
ปลาโป่งเปล่า สามดอกยี่ดอกครับดอกสามดอกยี่ปอตาเปล่าสามดอกยี่
ถ้าหนูไปโดนหนูได้เลยครับพี่
หนูปลาโดนหนูได้ซานต้าเลย
หรอ
ได้ สามดอกยี่หนูปลาเปล่า
อุ้ยฟิวโคตรมาหนู
พี่กระเป๋า กระเป๋ากุชชี่
ถ้าหนูหิวน้ำ
สบาย
ซื้อยาดองได้นะ
สบายดีหรือเปล่า
ที่กระเป๋ากุชชี่
เพื่อนพี่มีร้านยาดอง
ยังไงอ่ะ
เอ๊หนูพับเล็กๆพับเล็กๆหนูพับเล็กๆแล้วยัดเข้ากระเป๋ามาพับเล็กๆ
ใครเอาเงินไป20อ่ะซื้ออะไรครับเนี่ย
มาเขาจะปาโป่งเพื่อนไหนหลบหน่อยเพื่อนตัวบัง
ไปพี่เพลงพี่ฟิวกำลังมาเลยพี่ฟิวกำลังมาเลย
ปาเลยปาเลย
ปาเลยน้องปาเลยน้อง
ขอเสียงด้วยนะต้องมีเสียงนะ
พี่สอนปลาไปแล้วนะน้อง
เสียได้เหรอ
ถ้าเองปลาโป่งอ่ะคือถ้าเองปลาได้5แตก5ใช่ไหมเองก็จะได้รางวัลเป็นตุ๊กตาน้อง
จริงจริงเฮ้ย
สวย
โดนไหมคะ
ไม่ใช่ผิดอันเปล่า
โอ้โดนครับโดนดอกแรกลงนะโดนนะโดนนะ
ไหน
แต่เป็นโคมอ่ะโป่งนะโดนหัวโดนหัว
เติมก่อนเติม
ไม่เห็นลูกโป่งแตกเลยน้องแม่นเนี่ย
เปียเขา
อันนี้สนใจอะไรครับสนใจแล้ว
อันนี้ร้านยาดองนะน้อง
ขอโลนึงพี่
อันนี้คือสิ่งที่กำลังมอมเมาน้องอยู่เหรอคะ
ใช่ครับก็เมื่อคืนเขาเมาจัดแล้วเมื่อคืน
คือเขากินไปตอนนี้เขายังไม่นอนเลยครับตอนนั้น
เป็นอะไรคะพี่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โดดไม่ดูลมครับโดดไม่ดูลมพี่
ปาเมียมาเลยนี่มันเลยไอเอ็มมาเอ็มมา น้องมามันเลย
อ้าวเพลงงานวัดไง
น้องอามามันเลย
พี่ไม่คิดเงินใช่ปะงั้นหนูหยิบไปเลยนะ
หยิบเลยครับหยิบไปเลยกินฟรีครับกินฟรีแต่ถ้าเราเมาก็ไม่รู้เรื่องนะ
เมาแล้วน้องตอนนี้24 ชั่วโมงยังไม่นอนเลยนะ
เฮ้ยเพลงงานวัดของจริง
ไอ้ซุ้มโยนบอลอยู่ไหนวะงานวัดนี่เฮ้ยบอลน่ะซุ้มโยนบอลอยู่ไหนวะเฮ้ยตั้งบูธหน่อยดิเฮ้ยบูธน้อยเกิน ไปตั้งซุ้มนี่ไงปาโป่งอ่ะ ตั้งซุ้มปาโป่ง
อ่ะถ้าปลาครบเนี่ยอยากได้เลยครับอยากได้เลยมีของรางวัลอยู่ถ้าปลาโดนให้เขาดีอ่ะ
รางวัลใหญ่คืออะไรครับ
รางวัลใหญ่คือการ์ดแฟชั่นสีทอง
สวย
อู้
อุ้ย
พี่หนูขอปลาต่อเลยค่ะพี่
ไม่ฟังต่อ
พี่บอกน้องว่าอะไรมันเป็นตุ๊กตาน้องตุ๊กตาหมีอ่ะ
ใช่
ที่เป็นตุ๊กตาหมี
ปาลูกโป่งมันก็จะได้ตุ๊กตา
มาเมื่อกี้ได้เมื่อกี้ลูกหนึ่งอะนะไอ้โชคโจมาดูดิแตกจริงเปล่าโชคมายืนดูดิ
ต้อง
โชคมายืนในร้านดิดูดิ
ใช่ไหมถึงจะโดน
อันนี้เสียงอะคือต้องมีเสียงแตกอะ
อันนี้ที่ปลาแตกนี่หมายถึงปวดว่าพุงพี่โชคครับ
โอ้โห
ร้านซุ้มยาแดงเอ้ยยาดอง
ยาแดงไหนอะร้านซุ้มยาแดงไหนอะ
ยาแดงไหนเนี่ยยาแดงไหนเนี่ย
โอ้โห
ฮะยาแดงไหนเนี่ย
ซุ้มยาแดงไหน
ยาแดงไหนเนี่ย
อันไหนไหนปลาดิ
แต่เธอเบาจัด
นะเล็งก่อนเล็งก่อน
เอางี้พี่โชค
เอาลืมปัดพอที
ถึงเวลาที่พี่ต้องโชว์ความผิว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไม่ใช่ไม่ใช่
เธอปลาดิไอ้เธอปลาดิเธอปลาดูดิ
มาน้องน้องมาเดี๋ยวพี่เอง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 
เอาโชว์เลยพี่
พี่ขอเล่นก่อนพี่ขอเล่นก่อน
นะคะพี่
เอาลูกไหนลูกไหนเล็งลูกไหนเล็งลูกไหนเล็งลูกไหนไว้
ไปเล็งไปเล็งเล็งแป๊บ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 แป๊บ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 
เอ้ยยิงตรง
น้องน้องพกลูกดอกมาเองพกลูกดอกมาปาเองไม่ได้นะน้องพกลูกดอกมาปาเองไม่ได้นะต้องลูกดอกทางร้านนะน้อง
ดอกเท่าไหร่ครับพี่
3 ดอก 20ครับ3 ดอก 20ครับแต่ว่าลูกดอกทางร้านนะครับไม่มีพกลูกดอกมาเองนะครับ
ถูกครับต้องพกลูกดอกมาเอง
ผมขอลูกฟ้า
สวย
แตกไหมไม่แตก
โอ้ไม่แตกครับเฉียดโอ้เฉียด
ปาไม่โดน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเฉียดว่ะ
เออโอ้โหเอา
พี่โชคโชว์ดิพี่โชค
พี่ปาไม่โดนตะโกนแตกนะพี่
ไม่น้องพี่ปาโดนน้องพี่ปาโดนน้อง
หนูมาต่อเลยหนู
อันนี้ลูกโป่งหรือลูกบอลอ่ะมันแข็งจัง
เอาปลาใหม่เลยปลาใหม่เลย
แตกแน่แตกแน่รอบ
เดี๋ยวให้พี่หัวหมีเขาดูว่าแตกไหมให้พี่หัวหมีเขาดู
น้องไปดีนะอย่าโดนจมูกไอ้คนข้างขวา
น้องดึงดีนะ
จมูกบังว่าน้องจมูกบังบอกได้นะ
เอาไปดีนะ
เอางี้น้องจับลูกดอกดีๆนะจมูกพี่ไม่ใช่ลูกดอกนะน้องจับให้ถูกนะ
โอเคครับพี่โอเคครับเล็งก่อนเล็งก่อน
น้องไปดีนะอย่าโดนจมูกไอ้คนข้างขวานะ
สวยสวยสวย
ขอนะ
ลูกสีดำหนูเล็งแล้วโดนแน่
เฮ้ยน้องปลาผิดเปล่าทำไมจมูกได้มันบานอ่ะจมูกบานเลยน้อง
จมูกบาน
จมูกบานเลยเฮ้ยจมูกบานเลยน้องปลาผิดปะเนี่ย
น้องไปดูหน้ามันจมูกบานจริงด้วยน้องไปดูหน้ามัน
ดูหน้ามันดิ
จมูกมันบานจริงด้วย
น้องปลาแต่จมูกมันปะเนี่ยน้อง
พี่หนูขอโทษครับ
เขาชอบไหมชอบเขาเห็นหน้ามึงเขาชอบไหมไม่ชอบ
นี่นะอย่างนี้รางวัลใหญ่มันก็ยากน่าดูเลยสิ
ถามพี่หัวหมีเลยเมื่อกี้เขาเป้า
น้องเรียกอะไรครับน้องเรียกอะไรอ่ะ
หนูเลข428ครับรุ่นใหญ่
อันนี้รางวัลเล็กนะครับอันนี้
โอ้โห
ไฟแช็กเอาไปก่อนแล้วเอาไฟแช็กไปก่อนนะครับรางวัลเล็ก
ครับพี่
ปลาพลาด2 ดอกไง
ยังเหลืออีกดอกหนึ่งใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ใช่
แต่มันน่าจะแตกแล้วนะคะพี่
อ่ะลุยลุยครับลุยลุย
เดี๋ยวผมสามดอกยี่ครับสามดอกยี่มาฟัง
คอหนูแตกแล้วนะพี่
พี่ยืนชิดลูกโป่งเลยพี่
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมปังใหม่ได้ปะ
พี่ยืนชิดลูกโป่งเลยอะ
ชิดเลยนะ
พี่เออพี่ยืนชิดเลยเอา
โอ้ย
ใกล้ขนาดนี้อย่าพลาดนะน้อง
สนใจยาดองไหมครับสนใจยาดองไหมคุณเนี่ย
ยาดองเหรอคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเปียกเปียกเอายาดองเขาหน่อยดิน้อง
มาครับพี่มาครับมาครับ
อ๋อเจ็บคอแล้วน้อง
ทางร้านเพิ่งแนะนำตัวใหม่มาหน้านี้
มี
ชื่อตอบครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตอบครับตอบ
ชื่อต๊อบเหรอคะ
ใช่ครับ
ยาดองนี่มียาดองของอะไรบ้างเหรอครับ
มีโดดไปดูลมครับ
ยิ้มเลย
หกอย่าง ยาดองอ่ะ
อ๋อวันนี้ผมพกมาแค่3อย่างครับ
มีอะไรบ้างครับ
อันที่หนึ่งครับ
อันที่หนึ่งโดดไปดูลมครับ
อันที่สองครับ
เลี้ยวร้ายครับ
อะไรคือเลียวไลท์อะไรคือยาดองเลียวไลท์ คืออะไร อะไรคือเลียวไลท์
อันที่สามอ่ะพี่อันที่สามอ่ะ
พี่ครับ
อันที่สามอ่ะคุณเปียก
อันที่สามจูฮง
พี่ครับพี่ผมขอตังค์พี่
จูฮงไหนเนี่ย
ขอ5,000หน่อย
มันเป็นเหล้ามันเป็นเหล้าญี่ปุ่นเพื่อน
ไม่มึงขายยาดองให้เหรอน้อง
ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอาย เมียมาเลยเมียมาเลยอาย
เออเอาไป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 ตัวนี้เมื่อกี้มันมีคนมาร้องเพลงให้ฟังครับผมจ้างมาไง
อ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่
เล่นปลาโป่งเหรอครับ
อันนี้จริงจังนะครับเนี่ยโดดไม่ดูลมนี่มีรีวิวไหมครับ
ร้านเดือดเลยร้านยาดอง
ถ้าโดดไปดูลมก็ลองถามน้องผมว่าครับเพราะว่าเมื่อวานน้องผมมากินไปแล้วครับ
ใช่เหรออยู่นะซัดไป
เอ้ยแต่น้องเร็วหน่อยครับเดี๋ยวเทศกิจลงนะครับเดี๋ยวเทศกิจลงนะครับน้องรีบเปียกรีบขายนะครับ
เอ้ยไวๆนะครับเดี๋ยวเทศกิจลงนะ
ขอ energy ดิ้งอันหนึ่ง
ไม่ครับไม่ครับ
โอ้มีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ได้มอมครับไม่ได้มอมครับ
ไม่มีการมอมแน่นอนครับไม่มีการมอมแน่นอน
ใช่ครับน้องเขาติดครับน้องเขาติด
ถามเขาเลยก็ได้ครับถามเขาเลยก็ได้ครับเราเขาไปถามเลยก็ได้
จะอร่อยก็ได้น้อง
พาเขาไปคุยกันก็ได้ครับถ้าไม่เชื่อกันอ่ะ
มี energy drink
พวกผมเป็นคนหากินสุจริตครับหากินสุจริตครับหากินสุจริต
เอามันก็เหมือนกันน่ะ พี่โวยวาย
เล่นอะไรน้อง
เสียใจนะไอ้นี่831พี่
เอาไปน้องเอาไปอันนี้คือม้าทึบลง
ถึงแบบดีเลยป่ะพี่ของดีป่ะ
เออคุณหนึ่งเดือนพี่เบฟนะครับผม
กินแล้วเป็นไงเนี่ย
กินแล้วก็จะ work อ่ะ
work เลยเหรอ
ใช่น้อง
เอาอีดิก้าไหมครับเอาพวกแบบพันอีดิก้าเลยไหมครับอีดิก้าแบบหรือว่า OG คุสอะไรเงี้ย
เอาอันนี้ผมอยากได้กินแคกอะพี่
โอ้โหนี่ครับมีป่ะร้านนี้มีหลังร้านป่ะ
มีน้องถ้าแบบคุยหลังร้านมีอยู่ มีครบทุกอย่างของมึนเมาอ่ะ
รีรอยผัวนี้
มีนี่ไหม
ดูจมูกเพื่อนพี่เอาอ่ะเพื่อนพี่ใช้ยันจมูกอ่ะดูเอากัน
พี่แล้วทำไมพี่
จมูกผมโด่งจัดอ่ะ
ซูจนบานอ่ะเพื่อนพี่
แค่น้องไม่ใช่น้อง
ร้านนี้คือ work อ่ะเอาง่ายๆร้านเนี้ยพี่
ขาวติดจมูกพี่อ่ะ
มี OG นะมี OG นะมีพร้อมสูบเลยนะ
แล้วดีพี่เท่าไหร่จีเท่าไหร่อ่ะ
แต่ถ้าเหลืองก็ตัวใครตัวมันนะน้อง
แล้วพี่ขายลำเท่าไหร่เอ้พี่พัน
มึงคุยอะไรกันวะมึงคุยอะไรกันอ่ะ
เพื่อนพี่ไม่มีลำขายนะน้องเพื่อนพี่เก็บไว้กินนะ
เฮ้ย
แกขำฟรีปะ
เอ้ยพี่เอ้ยพี่รับผิดชอบด้วยน้องเมาแล้วเนี่ยพี่น้องผมม่วงเมาแล้วเนี่ย
เอาประคองน้องหน่อยครับคุณ
ดูแลน้องหน่อยครับคุณผู้หญิงดูแลน้องหน่อยครับดูแลน้องหน่อยครับ
ทำตัวแบบนี้ใช่ปะ
พี่ต้องลองแบบว่าเปิดโลกเปิดตาเปิดใจด้วยพี่จะรู้ว่า
มันตกปลาใช่หรอ
เปิดโลกเปิดตาเปิดใจอย่างนี้หรอ
กูเร็วกูเร็วไอสัตว์กูเร็วกูเร็ววะดิกูเร็วกูเร็ววะดิกูเร็วไอสัตว์กูเร็ว reflex กูไว้รุ่นจัดอะเอาง่ายๆ reflex กูไว้รุ่นจัดอะเอาง่าย
ปิดดาบปิดดาบ
ได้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 ไอโปโลมึงส่งไฟล์เสียงเพลงมาให้กูดิ
ได้พี่
พวกเรา
เอาเฮ้ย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 
นี่ครับมาฟังครับมาฟังครับนี่เพลงน้องผมร้องเองใช่ครับใช่
ไม่รู้เรื่องเลย
พอเพื่อนพอแล้วเพื่อน
ปาเมียมาเลย
พี่เพลงมันก็พอนะพี่จะขำทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ขอคิดได้ไหมครับขอคิดได้ไหม
อันนี้ขอตั้งใจฟังดิขอตั้งใจฟังทีนี่เปียกอันนี้
ไอ้โปโลสาวอยากฟังอะโปโล
เพลงอะไรครับเอาเพลงอะไรครับ
เอาเพลงเปียกก็เอ้ยเอาเพลงเป็นเพลงโปโลกทครับโปโลกท
พี่ครับผมอยากฟังผัวสำรองเลย
เยี่ยเปียกได้เอ้ยพี่ชอบพี่ชอบ
เฮ้ยชอบ
พี่ชอบพี่ชอบ
เอ้ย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 มึงเหมือนจริงมึงเหมือนจัดอะน้อง
เหลือละ
พี่ครับผมอยากฟังเพลงผัวสำรองอ่ะพี่มีไหม
นู้นเลยน้องซุมนี้แบบเพลงเท็ดดี้ดิซุมเนี่ย
อันเอาอันนี้ก็ได้ครับ นั่นอ่ะ
ไปไหนครับไปไหน
กันไหนครับ
ไม่รู้พี่ลืมละ
ไม่แต่ยังไม่ได้ฟังคุณคนนี้ร้องเลยอ่ะเดี๋ยวลองฟังเลย
ได้ได้เฮียเปียกได้สัตว์ได้ได้ เดี๋ยวกูจะเอาเพลงมึงลงช่องกูไอสัตว์เดี๋ยว
โอ้
พี่โชค เฮ้ยเย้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 
ชอบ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 
เฮียรั่วจัดเลยว่ะไอสัตว์เรื่องเนี้ย
เย้เพลงดัง TikTok อ่ะเย้
โอ้ขอบคุณ8 เดือนครับพี่จุฬาที่ขอบคุณนะครับ
วนได้
โอ้ ได้ได้ได้
พี่แจ็คผมอยากจะบอกว่ารถลบพี่
โอเคโอเคพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอดีกว่า
ใช่
โอ้เพลงมาดีกว่าเป็นฟิลบ้าง
เฮ้ยไปเผารถก่อนไปเผารถก่อนไปเผารถ
พี่แล้วสรุปไม่มีผลสำรองจริงเหรอพี่
ไม่มีครับไม่มี